อ่าสวัสดีครับผมก้องทูลี่
เฮ้ยทรงเอ
อ๋อก้องทรงเอ
เออ
อ่านี่วันนี้ผมจะมาทำเมนูแบบว่าเมนูง่ายๆเลยวันนี้
มานะครับผมมานะครับผม
สวัสดีครับ
และคุณคือผู้โชคดีนะครับคุณก้องทรงเอนะครับพวกเรานะครับก็มา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผมเออคุณนี่เป็นคนโชคดีมากเลยคุณกำลังทำอะไรทำมาหากินเหรอ
นี่ฮะ
นี่กูไม่ได้ซื้อนะเนี่ย
อะไร
กูไม่ได้ซื้อเลยนะเนี่ย
ก็ไม่อะไรก็ก็แต่งตัวปกติอยู่แล้ว
อ๋อ
เอาวันนี้มาแจกเงินไหมเนี่ย
ไม่ได้แจกไม่ได้แจก
เอาแล้วใส่เสื้อเอาเสื้อใครมาใส่เนี่ย
โอ้โหตกตกใจนึกว่ากูถูกรางวัลไอ้สัส
เออเออ
เออ
เอาดิเอาเอาเสื้อใครมาแจก
เอาเสื้อฟิตมาใส่
เอาเสื้อ
พี่
เสื้อฟิต
เสื้อออฟฟิศ
เสื้อออฟฟิศ
เสื้อเสื้อฟิตนี่แหละ
อ๋อ
แล้วพี่มึงก็ไม่ไม่ดูหุ่นมึงเลยเนาะ
เออ
เออ
เนี่ยเสื้อใครเสื้อไอ้ต้า
เออ
ใช่
ก็เขาไล่ออกไง
อ่า ตอนแรกออกแล้วก็ไม่รู้จะ
ก็ เออมันเร็วเก็บไว้ไหนเอามาส่งมาให้เรา
อ่าเราก็เลยเอามาใส่เป็นพร็อพกัน
ใช่
เออ
นี่
อ่า
ทำไข่อะไรไข่ทุรี่เหรอ
นี่ผมผมผมได้ยินไงว่าได้ยินทำไข่เจียว
อ่า
เออ
ไข่เจียวก็ต้อง
เฮ้ยมึงได้ยินได้ไงวะ
ได้ยินอยู่ยืนอย่างเงี้ย
<laughs>
ยืนอย่างเงี้ยแล้วเดินเข้ามา
อ๋อ
อ่ามีอะไรมา
ได้ยินว่าทำไข่เจียวไข่เจียวก็ต้องคู่กับซอสพริก
อ่า อ่าใส่ถั่ว
อ่
นี่เลย
เฮ้ยซอสพริก
า
นี่
ซอสพริกศรีราชาเหรอ
สีราชาทูรี่
โอ้ย
นี่
ซอสพริกศรีราชาทูรี่
แค่นั้นแหละ
นี่เดี๋ยวเมื่อกี้ไข่เจียวเราไข่เจียวก็แบบว่าทอดโง่ๆบ้านๆแต่อร่อย
ใช่ ได้ยินไง อ่า
นี่แค่ใส่ซอส
แค่ใส่ซอสนี้เอง
แล้วทอดทอดไข่เจียวแล้วทอดสะพานได้ไหม ไข่ทอด
เฮ้ยขวดแก้วไว้ตีหัวแตกตีขวดแก้วด้วยนะ
ได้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 มันจะทอดอะไรก็ทอดนี่ทุกอย่างเราใช้ของทูรี่หมด
โอ้ตะหลิว
อ๋อ
นี่
ยันตะหลิวเว้ยเหรอ
ตะหลิวทูรี่กระทะทูรี่น้ำมันทูรี่
โอ้
ไข่ยังต้องใช้ไข่ทูรี่เลย
ใช่เหรออันนี้ไข่พี่แอ๊ะเบ่งออกมาเองเลยมั้ยเนี่ย
เออ ไม่ใช่พี่แอ๊กเขาเบ่งออกมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวมึง
เหรอ
แล้วส่งมาให้เลย
โอ้แดกไข่พี่แอ๊ะ
มึง
แล้วนี่สั่งซื้อได้ที่ไหนดีกว่าซอสทูรี่เนี่ย
อ่า
อ๋อ สั่งได้ที่ Shopee ทูลี่ ดอท บี เค เค ครับ
เออเอาแม่งมาพูดแค่นี้แหละ
ไม่ใส่รองเท้ารองเท้าให้มันดูดีหน่อยดิใส่รองเท้าให้มันดูดีหน่อย
บอกกูประจบประแจง
ใส่รองเท้าให้มันดูดีหน่อย
บอกกูประจบประแจง
เออ
แต่ถุงข้างหลังมาใส่ขยะหน่อย
นี่นี่กำลังมาจากชายแดนเลยไปลบมา
เออ โอ้ลบอะไร
ลบกระดานดำเออ
เราอ๋อ ไปลง
ลบลบชื่อออกลบชื่อออก
ไปโรงเรียนเด็กดอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออถ้าเกิดแบบว่าพี่แอ๊เขาอยากมีทำแบบว่าอยากส่งเสริมเราเนี่ยจะทำเป็นจริงจังมึงจะรับไหมว่ามึงคงไม่รับหรอก
ไป
มึงไม่รับแบบไม่รับ
เหี้ยเขาไม่จ้างกูยังยังทำเลย
เออ
ทำไม่ได้อะไรก็ทำใช่ไหม
เออ
โอ้โหตกใจ
ทูรี่มันอยู่เลยนี่อยู่ในนี้กูเนี่ย
สักไหมเพื่อนสักฟูลี่ไหม
สักไหม
เออเดี๋ยวกูไปตักทูรี่ดีกว่า
สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ว่าทูรี่ไม่ให้เขาพี่สั่งแน่นอนเลย
เออ
เขาด่ามึงแน่
เอาเชฟ
ให้ทำอะไรเออ
ไม่ให้ผมทำเออมายืนมองผม
นี่นั่งตีแล้วเพลินเลยไหนวะ
เออผมแค่มาแจกซอสจ้ะ
เออ
นี่
นี่ไข่ไข่เจียวเราไม่ต้องปรุง
ทำไมอ่ะ
ซอสเขาอร่อยอยู่แล้ว
นี่ประจบประแจง
ทูรี่ สั่งซื้อได้ไหนวะ สั่งซื้อได้ไหน
Shopee ทูลี่ ดอท บี เค เค
เออ
น้ำมัน
น้ำมันทูรี่
ครับ
น้ำมันโทลี่น้ำมันยังเป็นของโทลี่
ใส่ กระทะทูรี่
อ่า
นี่ไงงงทำไมไม่จุดไฟใช่ไหม
เฮ้ยไม่อมน้ำมันเหรอ
เฮ้ยมันสูตร
อ๋อมีสูตรของเขา
ไอสัตว์
สูตรยายนงนี่หว่าเนี่ย
นี
โอ่
ไข่เจียว
้
นี่ไข่เจียวเจ๊เจ๊อะไรเจ๊ฝีเหรอ
เจฟฟี่
เจ๊ฝี
อันนี้เจฟฟี่
เจ๊ฝีเจ๊ไฝพี่
เจ๊ฝี
เจ๊ฝี
น้อง
เจ๊ฝี
อยู่หอนาฬิกา
เจ๊ฝีเจ๊ไฝ
จังหวัดราชบุรี
เออ
ราชบุรี
เปิดให้
ไม่ต้องมึงเฉย
เฮ้ยนะเชผมนะเว้ย
อยากทำตัวมีประโยชน์
ๆไปเช็คนู่นนู่นนี่นั่น
ไหน อยู่ตรง
ย่างหน่อยก็หายกูเปิดแก๊สหายก็ยังดี
มี มีไฟแช็กเอามายืมหน่อยดิ
อ้าวบอกกูไม่มีประโยชน์
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
นี่แค่นี้ก็ไม่ต้องทำอะไรยืนรออย่างเดียว
ไปยักไปยักไป
เหรอ
เออ
ยักไปยักคืน
โอ้โหห่วงด้วย
กูหายกูอยู่กูอยู่
ไฟไฟเบาไหมไฟเบาลงหน่อยไหม
กูอยู่บ้านไม่มีไฟแช็กหายประจำเลย
อ่า ไฟก็ประมาณนี้
จุดด้วยไฟลอย
ไหนไฟประมาณไหน
นะ นี่เปิดดู
อ่าเบาๆนะ
ซื้อได้ไหนวะสั่งซื้อได้ไหน สั่งซื้อได้ไหน
Shopee dot b
เอาแล้วไปแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ยลวนแล้ว
เออเออ
รวนแล้ว
ไม่น่าถามไม่เลย
shop Shopee TRULY dot bkk
เออไหนละไอ้ไต่ลองชิมชิมแกะชิมดู
เออเออ ชอบเป็นไงวะ
เอาจริงอ่ะไข่เจียวยังกินกับซอสพริกไงที่สุดแล้ว
เดี๋ยวเลยนะ
อ่าขวดสวยนะดูดูดูดีไซน์
ดูขวด เดี๋ยวพอใช้หมดผมจะเก็บขวดไว้
เก็บไว้อ๋อไว้
ไว้ทำอะไรเอาไว้ไว้ใส่ประกัด
อ๋อ เปิดอ่า
นี่แค่นี้เองไอ้เหี้ยเข้าตา
ตาตากล้องเนี่ย
เฮ้ย
กลิ่นหอมอยู่
เป็นไงวะขอดมมั่งเด็ก
ก็ซอสพริกทั่วไป ฮะ
ลูกค้าไอ้เหี้ย
อ๋อ ไม่ไม่ก็ซอสพริกทั่วไปไม่ได้กินอย่างนี้แน่นอน
อ๋อ
อุ๊ย
เฮ้ย
อ๋อมันแบบไม่ได้ข้นไงเป็นแบบ
ไม่ได้คนมาก
เป็นไง
เฮ้ย อร่อย
ไหน
แบบว่า เข้มข้นเข้มข้นเลย เข้มข้นเฮ้ยใครเอากระดาษทรายมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เหม็นที่ปากไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้เปาลองชิมไหม
เฮ้ยเผ็ดพอดีเผ็ด
เข้มข้น
เอออร่อยอร่อย
เผ็ดแซ่บๆเลยอ่ะความเผ็ดแบบว่าแซ่บๆเลยอ่ะ
เข้มข้น โอ้แต่แต่แต่เข้มข้นดีอ่ะ
เออ
เด็กกินได้ปะวะก็ได้อยู่เลยมั้ง
เฮ้ยกินได้นะไม่เผ็ดมาก
นะ
เดี๋ยวมา
ไปไหนเฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งออกมานี่จะออกเฟรมไปไหนแล้วถ่ายอยู่
เออ
เออ
โอเคโอเคโอเค
อันนี้มึง
เก็บไว้เออเออนั่นแหละ
ถ่ายงานลูกค้ามึงจะเดินไปไหนมึงอยากจะเดินไปไหนก็เดินได้เหรอ
มือ
เออ
มือเหนียวติดโต๊ะแล้วน่ะ
ทาเป็นโลชั่นเลย
ตาม
พอบอกพี่แอดทำโลชั่นบำรุงผิว
อุ้ย
ไม่ไม่ต้องล้างนะทีนี้ไม่ต้องล้าง
โอ้เดี๋ยวดูมือดิโอ้โหดู
โอ้โหมึงเอาเลย
มึงเอาเลย
แม่โคตรดี
มึงอย่าเผลอขยี้ตา
<laughs>
ไปไปล้างไป
เอานี่มาดูดูไข่
เริ่มเริ่มเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
เออ ไหนไข่
นี่
นี่ ไม่อมน้ำมันเลยใช่ไหมก้อง
เฮ้ยหอมไข่เจียวหอมแล้วเว้ย
หอมนะนี่ได้ปรุงอะไรป่ะใส่อะไรป่ะ
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
อ่าเดี๋ยวเรากินกับซอส TRULY เบียวๆเลย
อ่าจะได้ให้รู้เลยว่ารสชาติซอสมันขนาดไหน
ได้
อ่าถ้าอร่อยก็บอกอร่อย
ครับ
ไม่อร่อยก็บอกอร่อย
อ่า
เพราะเขาเป็นลูกค้า เราก็ต้องสนับสนุนหน่อย เขาว่าสนับสนุนเรา
เราก็ต้องสนับ
มึงจะไปสนับสนุนใครได้เหี้ยอย่างเราอ่ะ
เอ้ยกูยังมึงยังมาดูถูกกูด้วย
เฮ้ย
มึงรู้หรือเปล่าเนี่ยเท่าไหร่
เท่าไหร่
โหอย่างน้อยก็ตีละห้าแสนแล้ววะ
กูนี่สุดยอดแล้วไม่อยากจะคุยวันนั้นเดินเข้าป่าไป
เป็นไง
เดินมาเจ็ดเก้าโดนลิง
ลิง
ลิงกระชากกระชากสร้อย
ลิงกระชากสร้อย
เอ้ยมันจะได้สร้อยมันได้สร้อยไปแต่มันไม่ได้พาไปพาอยู่กับกู
อ่า
เพราะว่านี่องค์นี้หลวงตามหาบัวนี่นับถือมาก
โอ้ยสาธุ
มันมีความหมายแต่ไม่มีหมายความ
หมายความพ่อ
เฮ้ยสั่งซื้อได้ที่ไหนวะซอส
เออที่ไหน
Shopee TRULY dot bkk
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกรอบกรอบเลยนี่
ไข่เจียวสี่พันนะไม่เอานะ ไม่เอานะเดี๋ยวเช็คบิลมาสี่พันไม่เอานะ
โอ้อันนี้เจ๊ฝีเหรอครับ
เจ๊ฝีเหรอไปผ่ายังไงเจ๊ฝีผ่ายัง
ผีไม่กี่หัว
เฮ้ยฟูฟูฟู
อ๋อไข่ฟู
ไม่ได้คิดเลย
ไอ้เหี้ยก็ดูมึงพูดดิโอ้ปูปูปูเหมือนปูมาให้กู
จริงจัง
อ๋อเหรอพูดเฉยๆเหรอ
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยมันก็หัวไวด้วยเนี่ยอะไรก็เป็นมุกไปหมด
ทีนี้ก็เร่งไฟนิดหน่อยจะได้แบบ
ไล่น้ำมันนะ
อืม
ไปยุ่งกับมัน
ไม่ต้องยุ่ง
ต้องโดนจริง
ปัดเอง
เป็นทหารตกทหารได้
เหมือนคนขับสิบล้อ
ไม่ไหม
เฮ้ยกูยังกรอบ
พอพอยาปิดปิดแก๊สนะปิดแก๊ส
อีกสักหน่อยนะ
ยี่หนูตีด้วยกันอยู่เลยไปยืนฝั่งนู้นไป นี่ยุ่งอะไรกับเตากูหรือเปล่า
ก็อยากจะเป็นให้ได้เชฟเนี่ย
เออเดี๋ยวกูจะไม่ให้แบบว่าทอดแบบธรรมดา
อ่าแบบไหน
กูจะโยนให้พวกมึงละ
รับพลาดอ่ะ
ฮะ
รับพลาด
เอาเรื่องมันก็ไม่ได้แดกนะ
โอ้ยพริกพริกพริกเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่ไอ้เนี่ย
อ่ะไป
อ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปยืนรอเลย
เอาถ่านเอาถ่านเอาถ่าน
เอาถ่านรับเลยอะไรที่มึงคิดว่าใหญ่ที่สุดไป
กระโดดกระโดดกระโดด
มึงสามคนนะไปก็ได้ไป
รับได้ก็ได้กิน
โอ้โห
ไม่เสียยังกรอบ ไปนับเลยเส้นนู้นเลย
เออเป็นนู้นเลย
อย่าโยนไปแบบว่าไข่แบบหมุนติ้วติ้วติ้วไปเลยนะ
ไกลๆเปล่า
เอายัง
เอามาไปเว้ยไปไปเอา
เลอะด้านเดียวเลอะด้านเดียว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้
โอ้ข้างในนุ่ม
ข้างในเป็นแบบ feel แบบอ่านี่
คล้าย เลย
ไม่ไม่มันมันจะเหมือนนี่
ไม่หยาปะ
ไม่อะไรอ่ะ นี่ไข่ ไข่ตุ๋น
อ่า
เป็นแบบว่า
มึงก็ตัดได้ไหมฮะ
ตัดปั๊บเอาแบบไว้เลยจานเลย
โอ้พี่คิดว่าผมเป็นใครเนี่ย นี่ซอสทูรี่เอา
เฮ้ยมีพริกไทยด้วยเหรอ
ไม่มี
กัดไปมันแบบ
ขี้ดิน
แก๊กแก๊กแก๊กอ่ะ
นี่ไงเทเลยราด
ราดไปทั่วเลยเหรอ
ราดเลยมึงอยากกินอะไรมึงราดเลย
โอ้โห
อ๋อ แล้วโอ้โห
เอาไป
แม่งร้อนจริง
เฮ้ยบอกอ่ะ ยังไงแม่งก็เข้ากันอยู่แล้ว
เหรอ
เฮ้ยมึงเหนือไทยด้วยเหรอ
นี่นะ
โอ้ตายตาย
อืม อืม
ได้เลยอ่ะ
อร่อย
งั้นกูขอชิมมั้งดิ
เดี๋ยวให้ตัว
พริกไทยอ่ะเต็มอ่ะพริกไทยเต็มเลยอ่ะ
เถอะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
นี่
อืมอร่อย
อืม อร่อย
ซอสอร่อยนะ
อืม
มาซอสอ่ะ เข้มข้นไม่เค็มนะไม่เผ็ดมากด้วยเผ็ดกำลังดีเลยอ่ะ
จะได้เลย
อืม
เทแบบว่ามันไม่หนืดติดคอ
อ่า
เข้าใจป่ะซอสอ่ะ
ไม่ต้องมาแบบว่าปึ๊กปึ๊ก
อ่าใช่
ซอสนะครับราดซอสร้อย อืม อร่อยชาสกัด
อร่อยอะไรวะ
อร่อย
โอ้
เออ
ลูกค้าแล้วเขาจ้างกล้องไม่ได้จ้างกู
กูเอาเงินเขาอะมาให้มึง
แล้วไม่บอกแต่แรก โอ้ต้องอร่อยอร่อยไอ้กล้องอร่อยเหี้ยอย่างนี้เออถูกต้อง
ที่พูดกันไว้อะไม่แบบนี้นะ อ๋ออร่อยเฮียเฮีย
เออ
ขอโทษทีครับพี่แอะ
เออ
เออ
ล็อกเฮีย
แล้วทีนี้ก็หันมาแดกกูทั้งนั้นน่ะ
ล็อกล็อกเฮียหายไปทางเนี้ย
เออ
มัวแต่กินอยู่เนี่ย